ไปดูความไหวของนักเตะไทยในเจลีกกันหน่อยที่ไม่มี
ครับ
คิวมาเล่นที่ซูซูกิครับกับทีมชาติไทย
ใช่นะครับ เพราะว่าลีกของพวกเขาเนี่ยก็ยังดำเนินกันต่อนะสุยครับก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ช่วงที่ตรงกับ
อืม ใช่
FIFA Day
อืมอืมอืม
นะครับ
ก็มีข่าวมาเกี่ยวกับกิจกรรมของทางซานเฟรเซ่ฮิโรชิม่านะครับที่จะดึงธีรศิลป์แดงดาไปทอล์กโชว์แล้วก็พบปะกับแฟนคลับแจกลายเซ็น
อ่า อ่า
นะฮะเพื่อให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ครับ
เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ของซานเฟรเซ่ไม่ดีเท่าไหร่
อ่า
อืม
ก็พูดง่ายๆคือถ้าเกิดเป็นอีเวนท์ที่เราเห็นกันบ่อยครั้ง
ใช่
ของลีกญี่ปุ่นนะในการที่จะดึงนักเตะ
อือฮึ
อ่ามีการไปพบปะพูดคุยกับแฟนฟุตบอลเนี่ย
ครับ อืม
คือเขาเข้าถึงตัวง่าย
อืม
นะครับก็เป็นแคมเปญหนึ่งของสโมสรแล้วกันนะครับที่ไหนเขาจัดขึ้นที่ไหน
ครับ ขึ้นที่ อีออน Mall ฮิโรชิมานะครับชื่องานเนี่ยมัน
อ่า
อีออน J League Talk Show นั่นเองนะฮะก็วันอาทิตย์ที่
อ่า
สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้
ครับ
ก็แน่นอนว่าได้ใกล้ชิดอ่ะและที่สำคัญถ้ามีคนไทยเผอิญเนี่ยบังเอิญไปเที่ยวฮิโรชิมาพอดีเจอแน่นอนมุ้ยตัวเป็นๆที่นั่นนะฮะ
อ่า ใช่นะครับ ก็ผมต้องบอกว่าช่วงเนี้ย คนไทยที่อยู่ญี่ปุ่นเยอะนะ
อืม อืม
ไม่รู้ไปไปเที่ยวญี่ปุ่นกันเยอะมากช่วงนี้ถ้าเกิดเห็นตาม
ใช่
Facebook ต่างๆเนี่ยคนไปถ่ายรูปกันเยอะนะครับ
อืม อืม
เจว่ายังไงบ้างความเคลื่อนไหว
ส่วนเจ มีความหวังเหมือนกันล่าสุดโอ้โหตอนนี้เป็นเขาเป็นนักเตะที่ชื่อดังไปแล้วในในในเจลีกนะฮะมีสื่อทุกอย่างชอบมาสัมภาษณ์และล่าสุดก็เป็นออกออกทางเว็บไซต์ชื่อดังของฟุตบอลในญี่ปุ่นเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
เขาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเป้าหมายอีกสามเกมต่อไปนั้นจะนับจากนี้ที่คอนซาโดเลซัปโปโรเนี่ยยังเกาะอยู่ใน top three ของเจลีกแล้วก็มีโอกาสคว้าตั๋ว เอ เอฟ ซี Champions League
ครับ
เจบอกว่าต้องการพาทีมไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League ให้ได้ในปีหน้า
โอ้โหคือต้องบอกว่าคือโอกาสมันมานะ
ใช่
ต้องบอกว่าตั้งแต่เจมาเนี่ยปีที่แล้วก็อันดับสิบเอ็ด
อือฮึ
ก็เป็นอันดับที่ดีที่สุดของสโมสรแล้ว
อืมอืมอืม
แต่ว่าปีนี้อีกเนี่ยผมว่าก็จะอยู่ในชุดที่อันดับเนี่ยดีที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรแน่นอนแล้วล่ะน่าจะดีกว่าอันดับสิบเอ็ดแน่นอนแล้วล่ะแต่ปัญหาคืออันดับหลังจากเนี้ย
ครับ อืม ใช่ อืม
มันจะมีผล
อืม
ที่มันได้ประโยชน์หรือเปล่าก็ควรจะต้องติด
อืม
top three
ใช่
ใช่ไหมเพื่อโควต้าในฟุตบอลถ้วยเอเชียแล้วก็
ใช่ ใช่
มูลค่าของชนาธิปเนี่ยมันจะ
อืม